ดูเดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าสวยมากทุกคน สวยไหม รู้สึกว่าสวยนะ
โอ้ สู้ชีวิตมาก
ฮึ
ทุกคนก็คือนี่เราเพิ่งตื่นนะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคน เข้ามาพูดคุยกันได้
ฮะ
เริ่มมืดละเริ่มมืดละมึง
ใครหลอกกว่ากัน หนูจะรู้ไหมหนูไม่รู้จัก
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้นะ
งงเด้
มาทักทายกันได้ฝากเข้าใจให้ด้วยนะคะ
งงหงแท้
ฝากเข้าใจให้ด้วยนะคะ
ผู้หญิงในโลกนี้น่ารักที่สุดก็เจ๊หงนะคะทุกคนอันแหละ
เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ไปกินข้าวครับไปกินข้าวที่ไหนคะเดี๋ยวไปด้วย คือแบบยังไม่ได้กินข้าวเลยใครที่แบบถ้าชวนมากินข้าวก็คือจะไปหมดเลยก็จะกินหมดเลย
เข้ามาคุยกันได้นะทุกคน อันแหละ
ไปกินข้าวทุกที่นะคะถ้ามีข้าวกิน
เข้ามาคุยกันได้นะ
คันอ่ะ
โทรศัพท์คำวะ
คันตลอดเลย
และแท้แพ้เจ๊หง จริง ดูของข้างขั้นไหนคะ
เห็นป่ะขนาดกูยังไม่ได้ทำอะไรมันก็ยังคัน
อะไร
ทุกคนฝากขอจูขอใจให้ด้วยนะคะเข้ามาพูดคุยเข้ามาท้าทายกันได้นะคะทุกคน
เข้าใจด้วยเนาะ เข้ามาคุยกันได้ ทุกคน ค่ะ
มืดละมืดละเริ่มมืดละ
จริงเริ่มมืดแล้วทุกคน ยุงเริ่มกัดแล้ว เป็นวันที่ดีจริง
ไม่มีใครมาคุยด้วยเลยอ่ะ
เนาะ เหงามาก ตอน85คน หายไปไหนหมดไม่มาคุยกันแล้วคนไหน เข้ามาคุยกันได้นะ ฝากเข้าใจด้วย
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะเข้ามาคุยกันได้นะคะทุกคนมาทักทายมาทำความรู้จักกันเถอะค่ะทุกคน เรามาทำความรู้จักกันเถอะ
วะ
โอ้ยสวรรค์นิดนึงก็ยังดี <laughs>
<laughs>
ทุกคนคือแบบ
เข้ามาคุยกันได้นะ
วันนี้เราไม่ enjoy เลยคือแบบ ทั้งวันนะวันนี้ก็คือแบบวันนี้ดีแกวันนี้แบบพยายามจะให้เราหัวเราะแต่เราไม่หัวเราะเลยอะเอาจริงๆนะแบบถ้าแบบหัวเราะก็แบบมันไม่แบบไม่เต็มใจหัวเราะก็คือแบบเป็นอย่างนั้นแหละเธอทุกคน
น่ารักครับผมค่ะ
โอ้ยพี่บันธนาพี่นาเน่เข้ามาแล้วอุ้ยพี่นาเน่น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะที่ส่งดอกกุหลาบให้กัน
ทำไม ป.4แล้ว
พี่นาเน่พรุ่งนี้เราก็จะไปสอนด้วยกันแล้วนะเราจะได้เจอกันแล้วนะพี่นาเน่
ม.6 แล้วค่ะ ม.6 แล้วใกล้จบแล้ว
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะคะทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
เข้ามาคุยกันได้นะ
ตุยแน่จริงกูจะตุยก่อนมึงละ กูนี่แหละจะตุยก่อน
หายไปไหนหมดฝากเข้าใจด้วย เข้ามาคุยกันด้วยนะ
หาว่าเบียมาเกินไป ข้างวังซึ่งได้
นั่นแหละไม่ใช่หรูพลี
หนังสืออ่านยังถังแค่นี้โอ้ แล้วนี่
อุ้ยสอบหลับตาก็สอบผ่านอะอะไร
ก็คือแบบ <laughs> หลับตาสอบก็พอค่ะ รุ่นนี้นะคะหลับตาสอบก็ยังได้นะคะ
รุ่นนี้ปิดตาสอบนะคะทุกคน
สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ
50ข้อได้แค่ 33ข้อจะบ้าอีดอก